สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เสี่ยบี้ มาจั่งใดมาจั่งใด
ทางช่องเสี่ยบี้ Official ครับ โอ้ยเพิ่นมาฮอดถึงมาฮอดกับซ้อมก้อมล่ำเลยเนาะ สวัสดีพี่หมอนอิงด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพญาการชัยครับตอนนี้
สวัสดีครับ
ตัดปกแล้วครับกำลังจะลงนะครับ เรามาช้านิดนึงนะครับ เพราะไปคุยกับสาวๆอยู่
พ่อกระจายได้ 2คลิปค่ะ อัพไปแล้ว1 คลิปค่ะ
สองคลิปแล้วเหรอครับโอ้ยสุดยอดมากเลยครับ พ่อกรรชัยครับ
เขามาทำงานนะเขาไม่ได้มานอน
ใช่ครับ
ถึงเขานอนเขาก็มีแอดมินไปถ่ายให้
ใช่ไหมครับ
ใช่
มิน่าล่ะครับ แต่ละวัน10คลิป15คลิปนะครับ นี่แหละครับ
แต่ว่าคือ27
ครับ พี่น้องครับ
เป็นสไตล์ของแต่ละสเต็ปแต่ละช่องแม่นเบิ่งคลิปแบบว่าถ่ายอยู่นำกันนี่ก็สิบ่คือกัน
แม่น แม่นสไตล์เฮาคือเว้าข่าวคือวิษณุตั่ว เออ รวมเด็ดสะเก็ดข่าว
เว้าไป
อา
เดี๋ยวก็ดีท้ายจะเป็นผู้เว้า
<laughs> เอากล่องมาไว้ใกล้ๆข่อยติล่ะ
นี่ มาเฮ็ดหยังนี่
<laughs>
ช่องเสี่ยบี้
มาเฮ็ด
กำลังสอ
วันนี้นะครับ มี FC จากสวีเดนนะครับ จะมาเซอร์ไพรส์อีหล่า
โอ
เพราะว่าเพิ่นบน
้
เขาบ่ถ่ายเนาะ
ไว้
ผ่านใส่ผ่าน
ฝากพี่น้องครับติดตามครับ
ผ่าน
ว่าเพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์อิหยังอีหล่าครับ
จริงเหรอ
ผ่านผ่าน
ใช่แล้วเพิ่นมีของดีมาฝากอีหล่าผ่านทางเสี่ยนนท์ผ่านมาทางเสี่ยบี้นี่นะครับ
ผ่านช่องเสี่ยบี้บ่
พอดีไปเจอแกอยู่หน้าเวที แกบินมาตรงเลยนะครับ บินตรงมาจาก
ไม่โค้ง
สวีเดนไม่บินโค้งครับ
บินลงไหน
โอ้เจ้าภาพนี่ใช่ไหมเจ้าภาพที่จ้างรถแห่นี่
ไม่ใช่ครับ ไม่
มาจากสวีเดนนะ
คนละเจ้ามาจากสวีเดนอีกเจ้าหนึ่งครับ
อีกเจ้าหนึ่งเหรอ
เป็นคนโคราชครับ บินตรงมาเลยมารอคอยอีหล่าตั้ง3วันนะครับ มารอ
บินจากโคราชบ่จ้ะ
บอบินจากสวีเดนครับ บินตรงเลยนะครับ
บินตรงลงใส่
ไม่ได้บินโค้งนะครับ
<laughs> บินตรงมาใส่มาบุรีรัมย์เลยเด้อ
บินตรงมาลงที่
สตึก
สุวรรณภูมิจากสุวรรณภูมิมาลงที่
สตึก
สตึก
สตึกนะครับ
จากสตึกก็นอนอยู่สตึก
ครับ แล้วก็รออีหล่าตั้ง3มื้อนะครับ เพื่อจะมาเจอวันนี้ให้ได้
โอ้อยากเห็น
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมอบอะไรเรามาเซอร์ไพรส์ด้วยกันนะครับ
อยากเห็นเด้ออยู่ไสเนาะเพิ่นอยู่ไสเนาะ
เพิ่นถ่าอยู่ข้างนอก
แต่ว่า พอบีเห็นกันกับเพิ่นแล้วบ่จ้ะ
เห็นแล้วเพิ่นถ่าอยู่ข้างนอกเพิ่นให้พ่อบี้มาตามนี่แหละ ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดสิกระซิบได้
ไปรับ ไปรับโ
เฮ็ดจั่งใดสิกระซิบได้
รถเบนซ์จอดอยู่ข้างนอกมันว่าแม่นอยู่บ่
อยาก
เพิ่นอยู่ไสนี่
บ่แล้วเพิ่นนั่งอยู่ข้างหน้านี่มุมลำโพงนี่เพิ่นบอกว่าตามให้แหน่เพิ่นอยากมอบให้ เพิ่นสิบ่ได้อยู่ดนเพิ่นว่า
ซาวเช็ค ซาวเช็คแล้ว
หนู
นี่สิไปเดี๋ยวนี้บ่
หนู หนูพอดีอัน FC มาจากสวีเดนสิมอบของให้สิไป
เพิ่นรออีหนูมา3มื้อแล้ว อีกนิดนึงแม่นบ่โอเค
เดี๋ยวจบบักนี้ก่อนจ้ะ
โอเค
ไปนี้
เราจะมา
ฮ่าโอ๊ย
ร่วมเซอร์ไพรส์ด้วยกันนะครับ ว่าอีหล่าจะได้อะไร
นั่งก่อนก็ได้ได้กำนันนั่งก่อน
นะนี่บ่กำนัน
เออกำนันนั่ง
เอ้า
กำนันใจนี่
นะ
โอ้กำนัน
<laughs>
สุดยอดอีหลี
อีหล่าจะได้อะไรเป็นของเซอร์ไพรส์
แล้วคือบ่ใส่เสื้อผ้าไทย
พี่น้องครับ เดี๋ยวสิบ่ทัน เดี๋ยวสิบ่ทันครูหมอนอิง บ่ทันอ้ายกรรชัย เอาไว้ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวต่อคลิปครับ เดี๋ยวอัปโหลดคลิปก่อนครับ พี่น้องครับ
เป็นคนดีเกินไป
ไปครับพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยว
อะไร
สิพาเพิ่นไปเอาของเซอร์ไพรส์ครับ จากเอฟซีสวีเดน บินมารอถ่า 3 มื้อ เอาถ่าย ถ่ายเอา ถ่ายก่อนเอา
มันแจ้งบ่
มานี่ มานี่ครับ มานี่ เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ครับ เอาแม่
ทีละคนนะคะ
ทีละคนครับ ทีละคนครับ
สลับกันนะคะ เรียบร้อยจ้า
ครับ
สวย เห็นตัวจริงนี่แม่กระเทือนมาเนาะ
ครับ
ได้ยินอยู่จ้า น้องสิขึ้นเวทีอยู่
เห็นอยู่จ้า ไปถ่ายรูปนะ
บ่ได้ย้ายอีกสี่คน พักไม่เท่า คอมมาเพื่อมาหา ช่วงหน้า
สวยปะคุณลูก
ยายเบียบ ยายสุดใจ ยายสู้ใจ ยายลี่
พอพี่ว่าถ่ายที่ไหนก็จ้า
ทั้งพี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่อีหละ ลูกสาว ไปครับ เดี๋ยวสิไปพาไปหาเอื้อยเพิ่นครับ โอ้ย ว่าเราขนลุกว่ะ ขนข่อยลุก บ่ แต่เอื้อยเพิ่นเอาของมาให้เพิ่นก็ขนลุก
ไปไป
สิรอดไปที่จังได๋เฮา
ออกบ่ได้เลย
เพิ่นอยู่ข้างหน้านี่ บางสันอีหลามันขึ้นมานี่ มาแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปให้
ได้ครับ
เดี๋ยวอีกแม่มาจากสวีเดน อุ้ยน้องแม่ดูอีหลาแม่ เดี๋ยวแป๊บนึง จับมือแน่ เดี๋ยวก็เดินเพราะว่าแม่มาจาก เดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยวเขียนให้แม่เดี๋ยวนี้จะ
เบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นสิเอาหยังมาให้
ให้แล้ว
นี่ครับสามีเพิ่น
โอ้ สวัสดีครับ
ฮัลโหล ยอส
ฮัลโหล ฮัลโหล
พูดน่ะ โอ้ย เพิ่นเอาหยังมาให้พี่น้องมาเบิ่งดู
เซ็นให้แม่ เซ็นลอตเตอรี่ให้แม่ เอาแค่นี้ อันนั้นเอาอันนั้น อันนี้
บัดนี้เดี๋ยวสิไปเอิ้นสี่สาวก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ไปเอิ้นเอาสี่สาวก่อนครับ บัดนี้ครับ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขอโดดหม่องนี้นะจักหน่อย
เขาไปหาไผ
ยายสี่สาวอยากเจอลูกมาก เดี๋ยวยายมา เดี๋ยวลูกรอดูนะว่าแกจะมายังไง มาผู้สาว เร็ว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  มา มาครับ โอ้ย พาแม่ไปหาผู้สาวก่อน เอา พี่เพิ่นมาจั่งซี้ครับพี่น้องครับนี่ เร็ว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  เออ บอกลูกแล้วว่าถ้าผู้สาวก่อนเด้อ ผู้สาวสิมาหาว่าซั่น ผู้ใดล่ะพ่อ ก็เลยว่านี่ล่ะ เดี๋ยวพ่อสิไปเอามานี่ล่ะ เอาว่างวันนี้ไปแต่โต๊ะก่อน มาแม่จับมือ จับแขน เออ นี่ครับ อีแม่เพิ่นมาจั่งซี้ครับ สี่สาวครับ มาพี่แม่ เออ ย่างขวามมา ไป เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมพาเขาไปแป๊บนึง มาแม่ มาพี่ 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 มาทั้งสองยายนี่ก่อน มาสองยายนี่ก่อน ให้ผมดึงเข่าให้ เอา มา เออ สุดเซอร์ไพรส์ครับ สุดเซอร์ไพรส์ครับ เอา แม่ แม่ ขอแน่ ขอแน่จักหน่อย ขอแน่ ขอทางแน่ครับ ขอทางแน่ครับ ขอทางแน่ ให้ผู้สาวผมเข้าไปหา เอา
สี่สาว
สี่สาว
สี่สาวที่สเกิร์ต
เออ ที่สเกิร์ตครับ
อุ๋งอิ๋งเป็นตาฮักแท้
เอา
พี่มนต์อิงสวยแท้จ้า
อ่าน
พี่มนต์อิงสวยเนาะ แม่บีก็สวยเนาะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแม่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายเพื่อทุกคนครับแม่ เดี๋ยวให้ผู้เฒ่าเพิ่นเข้าก่อน เพราะว่าเพิ่นอยากมาหาอีหล่าโดนแล้ว ยอมเดินมาจากบ้านเลยนะ อย่าไห้ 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 เอาไป ไป เอา เออ เอา เออ ได้จับมือแล้วป่ะนี่ เอา สานฝันให้เพิ่นครับพี่น้องครับ สานฝันแล้วครับ ได้จับมือแล้วครับนี่ครับ สี่สาว ยายเบียบ ยายลี ยายสุดใจ ยายชูใจครับนี่ สี่สาวที่สเกิร์ต
โอ้ เราดีใจจนน้ำตาไหล
ดีใจ โอ้ จนร้องไห้เนาะ
เจ้าของไห้ ไห้หยัง
เพิ่นฮ้องไห้แล้วพอดีทั้งมี เอา เดี๋ยวจับมือมีแฮงเนาะแม่เนาะ โอ้น่ะ โอ้ เราเอาเงินให้ลูกพร้อม เราโสดเด้อนี่ เราโสดเด้อ ผู้บ่าว เรายังโสดอยู่ครับ มาบัดนี้แม่มา เขามุ่ง มันสิหายใจบ่ออก มาพี่ มาพี่ ให้ยายออกก่อนเด้อ มาจับมือผมนี่ เออ มา มา มายายมา หลบก่อนเด้อครับ ให้ยายเพิ่นออกก่อน
มันลอยข้างหลัง
เออ ให้เพิ่นออกก่อนครับ ไป ไป ยายมาพี่ เดี๋ยวจะย่างไปส่ง เออ ไป นี่แหละครับ มา มา มานี่ มีแฮงบ่
มีแฮงแล้ว
แล้วเป็นหยังยังฮ้องไห้
อยู่กับตอนใจคึก มันทอกับหลานเจ้าของ
โอ้ ดีใจหลายครับ จนได้ฮ้องไห้พุ่น ไป สิไปส่งเพิ่นหม่องก่อน มาทางพี่ มาทางพี่ดีกว่า มาทางพี่ เออ เออ โอ้ จนได้ฮ้องไห้ ดีใจหลายครับ โอ้ย พุ่นน่ะ ยายชู ยายสุดใจ ยายลี่มาแล้ว
ยายระเบียบ
ยายระเบียบ โอ้ย ไปฮอดหน้าเวทีเพิ่นฮ้องไห้ โอ้ย ครับ บ่เป็นหยังครับแม่ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ ครับ สานฝันให้แล้วก็ดีใจหลาย บักหล่า ครับ เอา บัดนี้ก็นั่งเบิ่ง เป็นจังได๋ ดีใจบ่
ดีใจ โอ้ ปลื้มใจจนฮ้องไห้นะ คือเห็นหลานเจ้าของ
เออ ว่า
หลานเจ้าของก็เป็นแฟนสินะ แฟนของอีหลานนี่นะ
ว่า อ๋อ
ว่าสิจับมืออุ๋งอิ๋งเด้อ
เอา เอา
ให้ได้รวย
รวยคือเรา ลูกพ่อมาจากกรุงเทพฯ พุ้นน่ะ ให้จับมืออันน้องอุ๋งอิ๋งนี่เด้อ
ครับ ครับ
จะรวย
ครับ สวัสดีครับ
ว่าซั่น
ครับ
โอ้ย จับแล้วมี
โอ้ย แม่มันดีใจหลาย ถืกใจ เอาสู้ สู้ สองนิ้ว สองนิ้ว เออ มื้อแลงครับ เพิ่นก็สินั่งเบิ่งอยู่นี่ละ เข้าไปได้อยู่ครับแม่ ไปโลด ไปโลด
อันพระเอกออกมาอยู่บ่ สุรพล
บ่ได้ บ่ได้ออกมาแล้ว
เราบ่ได้ออกมาบ่
ครับ
หลายโพด
ครับ
ไปเลยแม่ป้า โอ้ย มัน
เอานี่แหละครับ คนรุมอีหล่าบักหลายเลยพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ดันช่องเสี่ยบี้ถึงแสนซับสไครบ์ครับ อีกน้อยๆ หนึ่งดอก ครับ สวัสดีครับ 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 พุ้นละครับ คนรุมบักหลายเลยพี่น้อง คนรุมบักหลายเลย เอาฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อ ผ่านทางช่องเสี่ยบี้ Official ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ